วันนี้ผมได้รับคำท้าจากทางบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจกปูนได้ ยี่สิบ ถุง โดยที่ผมเนี่ยไม่โดนจับ ผมจะได้ ห้าร้อย บาท วิดีโอที่ทุกคนจะได้รับชมต่อจากนี้ จะเป็นวิดีโอจาก stream ภาพและเสียงบางส่วน มันอาจจะไม่ชัด แต่อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพราะคลิปที่แล้วเนี่ยคนกดไลค์น้อยมากเลย จกปูนนะจกปูนถ้าเกิดว่าโดนจับนี่งอมเลยนะครับ จกปูนนี่ถ้าเกิดว่าโดนจับนี่งอมเลยนะ สิบห้านาทีเลยนะ เออไม่รู้ไม่รู้ว่ากี่นาทีด้วย
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ เชิญ player ทุกท่านสามารถจอดรถเรี่ยราดได้เลยค่ะ
stream ลื่นปะ รถจะลบ โอเคครับ โอ้เช็ด อ๋ออุ้ยทำไมคนดูเยอะจังมาคนดูสี่ร้อยอ่ะ มาแต่ไหนอ่ะ ทำไมคนดูเยอะจังอ่ะไอ้ปกติไม่เยอะขนาดนี้ปกติ นิดเดียว อย่าลืมกดไลค์นะครับ ผมสตรีมเมอร์หน้าใหม่นะครับ ปกติทำแต่คลิป เอ้ยได้ first town ด้วยนี่หว่าจกปูนอ่ะ ถ้าภาพกระตุกภาพแตกบอกได้นะครับ ใครที่อยากปรับภาพชัดๆลองปรับ ทู เค ดูนะ
พี่ครับ เอฟ ซี ครับพี่
ไม่ โอ้น้อง โอเคน้องโอเคโอเคอันนี้รถอะไรอ่ะ
ดีครับพี่
เอามาจากไหนอ่ะรถคันเนี้ยได้ยินปะ
ครับ
เอาเอาเอากระบะซิ่งมาจากไหนอ่ะ
เปิดกาชาพี่เปิดกาชากาชาพี่
เอากาชาตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่ครับ
ไอ้ฟรีอ่ะของฟรีอ่ะพี่
เอฟ ซี ครับพี่ดูผมดูทุกคลิปเลยครับพี่ผมดูทุกคลิปเลยผมกดไลค์ให้ด้วยครับ
กาชาโปรโมทนะพี่
นี่ครับพี่
อ๋อกาชาโปรโมท
ครับ
ยี่สิบลูกไม่เกมโดห้าร้อยอ้าวผมขอยัดแคปไว้นะครับขอยัดถ่ายรูปไว้นะ ผมตามถึงบ้านแน่ ผมจ้างทนาย นี่ข้อหาหลอกลวงผมผม ถ่ายไปละ ยี่สิบลูกไม่เกมโดห้าร้อยนะฮะเออหวานเจี๊ยบเลยอะ รวมรวมสายไฟด้วยปะ ขอแบบสายไฟด้วยดิ สายไฟอ่ะสายไฟอ่ะ
ซีออเตอร์ donate มา สิบ บาท สรุปพี่โดนแม่ตีไหมคะ เติมกาชาหนึ่งหมื่น
<laughs> ไม่โดนเขาไม่โดนผมเอามือถือแม่ผมมาบล็อกช่องผมไว้ละ ไม่เห็นขาผมภาษาบ้านผมก็ลูกทรพีครับ <laughs> ภาษาบ้านผมก็ลูกลูกทรพีอ่ะ <laughs> แล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กาชาโปรโมทนี้ต้องทำไงวะเราเราทำคลิปให้เราอ่ะเราได้ปะพี่คำเปิดท้ายรถยังไง ท้ายรถถ้าเกิดว่ารถอยู่ตรงหน้าเราให้กด L ครับ เชียร์ปูนยี่สิบถุง เอาวะ <coughs> ได้กี่ถุงแล้วถุงเดียว เอ๊บ เอ๊บอ่า ว่าแต่ถ้าโดนจับนี้โดนนานปะเนี่ย ระวังไม้โทเรือนนะครับ เฮ้ยเขาเป็นคนดีไม่ใช่หรอผมไปดูคลิปเขาอยู่ ถุงละห้านาทีชิบหายแล้วถุงละห้านาทีสุ่มเสี่ยงยังโดนสิบห้านาทีเลยอ่ะ อันนี้มันคูณขึ้นไปปะ พี่มีบัตรเวลาลดเวลาครูยังครับยังครับยังยังยังไม่มีเลย มันต้องไปเล่นลูปอ่ะเขาบอก แต่ ถึงจะไปเล่นได้ผมก็ไม่น่าจะไหว อืม อืม อืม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  เออ ฮ่ากินข้าวยังครับยังเลยครับยังไม่ได้กินเลย ได้กี่ถุงแล้ววะหนึ่งสองสามสามถุง ซิกแพคเป็นตันอะ อ้าวชิว อันนี้เป็นถุงที่สี่ครับ ถุงที่สี่ละถุงที่สี่ละ พี่ลองเป็นตำรวจหน่อย เป็นอาสาสมัครหน่อยป่ะแบบสองสามวันอะไรเงี้ย <laughs> สองสามวัน เออ ไม่ใช่ที่คุยกันไว้นี่หว่า เฮ้ยเออ เฮ้ยไม่ใช่ออกไม่ได้ แต่แต่แต่พี่ตึงปะน้องกดไลค์เลย ใครจะจับได้ ปูนสิบถุงหนึ่งหมื่นหมื่นห้าไอซี กี่ถุงแล้ววะสี่ปะ ในถ้าถ้าเกมมานี้พลาดตังห้าร้อยเลยนะ ห้าร้อยนี่ ทำงานนี่เหงื่อ แทบอะ มับ มับเรียบร้อย คนดูหกร้อยโอ้ my god ใครหมุนลองปรับภาพความชัดลง <laughs> ทำไมเสียงวอลมันตีกันว่ามีข้างล่างด้วยปะเนี่ย คนดูหกร้อยน่าตื่นเต้นยังไงเอาตื่นเต้นสี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถพลิกเอ้า ชิบหายแล้วเกาะรถ เกาะรถไปโคตรเยอะ รถโคตรดีดอ่ะ เหมือนกบเลย โอ้เชิดออดี้มันแรง แต่เขากักความเร็วเนาะถ้าไม่กักความเร็วนี่ สี่ร้อยมีให้เห็นนะคันเนี้ย ติดเนินอ่ะเอ้ยมันอยู่ที่คนกดคีย์บอร์ดโทษทีว่ะเอ้ยอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แชท ลิงก์อ่างเปาคืออะไร ลิงก์อ่างเปามันเป็นลิงก์ใน wallet อะครับมันเป็น ต้องไปดูใน wallet ว่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงที่จะลงคลิปลงสี่คลิป ลงอยู่แล้ว อุ้ย
ฮัลโหลพี่ชายชุบหน่อยได้ไหม
มีดีปะเนี่ย ดีอยู่ ฮะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยเมื่อกี้เองเองเห็นอะไรปะ
ฮะ
มาเปล่า
อะไรพี่
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
พี่พี่ไปส่งผมพาวได้ไหมอ่ะพาวแลนส้มอ่ะ
ได้ได้ครับ
อะไรนะครับ
เฮ้ยอะไรนะ
วันโดเนตมา ยี่สิบ บาท โดเนตแบบนี้ครับ
<laughs> โดนแบบนี้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้ใครวาร์ปมาว่าเหมือนเหมือนในคลิปช็อตผมเลยอ่ะที่ผมไปจกปูนอ่ะแม่ง เอารถวาร์ปมาน่ะ นี่ใช่ป่ะมันเผาได้ใช่ป่ะ พาเผาตรงไหนอ่ะ
เออ คิดว่า ถ้าที่ผมเห็นไม่แน่ใจ
อันนี้อันนี้คืออันนี้เขาเรียกว่าแลนอะไร
ผมอ่ะ อันนี้แลนแดงครับแลนแดง
อ๋อเหรอมันเป็นเจ็ตสีส้มเหรอ
แลนส้มสีส้มครับแบ่งตามสีเลย
อันอยู่ตรงไหนอะแลนส้มอ่ะ
พี่เพิ่งมาเหรอ
ใช่ครับเพิ่งมา
มาเล่นได้กี่วันแล้วอะ
เนี่ยวันนี้มันแรกเลยเนี่ย
วันแรกเลยเหรอวันแรกที่คันนี้นี่เวอร์แล้วนะเนี่ย
เอาก็มามันแรกก็จัดเลยไง
แลนส้มครับแลนส้ม
อืมโอเคครับ
ขอบคุณครับ
สเปคคอมอะไรครับโอ้โหกากครับผม เห็นป่ะที่กระตุกเมื่อกี้อะ กากากเลย มีเท่าไหร่แล้วนะ <coughs> ห้าป่ะ อุ้ยอูแหลกแหลกมันแหลกเห็นป่ะ แหลกเพราะอะไรวะ เราต้องรีบนะครับเดี๋ยว เสียเสียเฮียเขานอนนะ ครับครับ
ตาลฮาร์ปโดเนตมา ยี่สิบ บาท ผมมีปูนอยู่ สามสิบ ถุงพี่เอาไหม
<laughs> เออหลังไม้นะน้องเดี๋ยวโดนใบ โห
หิวตีนโดเนตมา
<laughs>
สิบ บาท
ชื่อ
พี่แดกอะไรครับ
แล้วไม่นะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะแซนด์วิชไม่ใช่ แม็ก เบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์ไก่เอ้ยเบอร์เกอร์เนื้อ อ่า กินหรูจังกินหรูอะไรครับไม่ได้กินหรูเลยเบอร์เกอร์มันชิ้นละ หกสิบเจ็ดสิบ ข้าวหนึ่งจานแถวที่ผมอยู่ก็หกสิบห้านะไม่ได้หรูเลยนะ ข้าวแพงกว่าไอ้พวกนี้อีกอันนี้ขนาดบ้านนอกนะครับผมที่ผมอยู่
พี่มา ขี่ไปหาพวกปูนให้
ผมกินมาม่าไอ้ผมก็กินเหมือนกันมาม่าแล้วไอ้พวกส้มตำอ่ะส้มตำแบบ ตำปูปลาร้าอะไรเงี้ยแพงแพงมาก หกสิบเจ็ดสิบอ่ะนับให้หน่อยนะครับคนดูกี่ลูกละ เอ้า โอ้ยปวด ปวดเยี่ยวอ่ะเข้าห้องน้ำได้ไหมแป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ อะไรเฮ้ย เฮ้ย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  ไม่ใช่โบรไม่ใช่โบร
ตาลฮาร์ปโดเนตมา สิบ บาท พรุ่งนี้ก็เปิดเรียนแล้วฮาร์ป
สู้ๆหาผม จะได้ดูสาวแล้วใช่ไหม เปิดเรียนอะ เลือกโต๊ะใกล้ๆสาวนะ จะได้มีกำลังใจในการ เรียน ใช่ รถพุ่งเกินเอ้ยมันอยู่ที่คนขับอ่ะโทษที จริงๆผมไม่ได้อ๋อเอ้ยถ้าเกิดว่าเปิดเทอมนี้ผมน่าจะได้ลงคลิป <coughs> ช่วงเย็นนะครับ น่าจะไม่ได้ลงช่วงเช้านะ ใช่น่าจะได้ลงช่วงเย็น
ครับครับไปให้ให้พี่ไปส่งไหนอะเราเดินตรงน้ำอะ
อุ้ยเอ้า ยู ไอ หาย หน้าจอกับพี่ไปเห็นปะ
แต่แต่พี่
เรียบร้อยค้างแล้วครับ
ไปไปพี่เบลไป รับแป๊บน้อง
อื มต้องออกเข้าเกมใหม่ แป๊บนึงครับขับ อาร์ แปด ยังเลยครับยังยังไม่เกมเลย อุ้ยแมวกัดกัน ล็อกยังวะเนี่ย โอเค คอมพิกี่บาทโหอันนี้ตอบยากอยู่ อย่าเพิ่งมาเด้อขอจบก่อนขอจบก่อนขอจบก่อน เออ เอ้ย เอาอีกแล้วกันนะ ถ้าเกมก็คือเกมไปเลยอะ ใช่ เราจะได้แบบครบยี่สิบลูกเร็วๆไง เฮียดูอยู่ปะพี่ทำ YouTube เต็มตัวยังครับ หรือทำงานนอกอยู่ทำงานนอกอยู่ครับ ยังไหวอยู่
สวัสดีครับ
อยากได้ตังค์เยอะๆไงก็เลยแบบเลือกที่จะทำข้างนอกด้วย ครับ
จะกี่ถุงแล้วเนี่ย
เอ้ยผมได้เจ็ดมั้งครับ หรือหกนี่แหละ อุ้ยอุ้ยทำคลิปกับ stream พี่ชอบอะไรมากกว่า ส่วนตัวชอบทำคลิปครับ พี่เคยโดดเรียนไปเล่นเกมหรือเปล่า เคยครับ เคย ตอนน่าจะป สี่ครับ หลบเรียนครั้งแรก ได้ตังค์ไปโรงเรียนกี่บาทวะสิบห้าบาท ผมเอาไปหยอดตู้ตู้เกมอะ ที่หยอดห้าบาทแล้วเล่นได้สิบห้านาทีอะช่วงเลิกเรียนก็เดินเดินกลับกับเพื่อนๆ สรุปแม่รู้รู้ได้ไงก็ไม่รู้ พี่ทำยูทูบเต็มตัวยังครับ ยังครับยังทำงานนอกอยู่เลย อุ๊ย ผมเล่นซัมเมอร์ได้สองวัน พอพี่สรุปพี่ย้ายเมือง <laughs> เล่นที่นู่นผมก็เล่น อุ้ยมีคนถามหาไอ้คลิป <laughs> ไอ้ ไอ้ไอ้เล่นเกมเกมคลิปโรงแรมผมเยอะมากเลยว่ะ ผมไปเล่นเพราะว่ามันเล่น FiveM ไม่ได้เว้ยช่วงนั้นอ่ะ มันเล่นแล้วมันกระตุกมัน lag ผมเล่นแล้วผมหงุดหงิดอ่ะ แล้วผมก็อยากให้ช่องแบบเออมีคลิปลงไงก็เลยไปเล่นเกม โรงแรมอะไรอ่ะ อืมตก เขามาหาผมดีกว่าวะ อุ้ยมันพุ่งแรงเกิน
อโนนิมัสโดเนทมา สิบ บาท พี่ครับ ประเทศฟรีไวริสไหมครับ
ฟรีครับผมเข้าได้เลยครับ เข้าได้เลยเข้าง่าย เล่นง่ายของแจกเยอะนี่โปรโมทยับ
หนองนายแม็กโดเนทมา
<laughs> ชื่อ
สิบบาท เปิดแม็กโชว์หน่อยครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หึ เปิดแม็ก เปิด เอ็ม ซี เหรอ เดี๋ยวรอผมมีอาวุธก่อนเดี๋ยวผมกระทืบไปดู ผมคนเดียวผมไหว เล่นง่ายด้วย <coughs> มับ โอ้โอ้ย สวยจะบอกจะไม่ได้ฉันจะฉันว่าฉันไม่ได้หรอก เฮ้ย คันนั้นเลยคันนั้นเลย คันนั้นเลยครับเพื่อนคันนั้นเลยครับผม เอาทำไมทำไม เป็นผมปะเนี่ย เป็นใครอ่ะ ไปด้วยพี่ <laughs> ไปด้วยพี่กูไปด้วย ไปด้วย ไปใครไม่รู้ก็ไปด้วยก่อนเลย โอเคผมรอดชิลชิลชิล วูดีดีดี อืม เออเว้ย พูดกี่ถุงแล้วครับ นั่นสิ โอ้โหแล้วมาไล่ด้วย ไม่ โอ้พูดก็ไม่ได้ต้องมาเสี่ยงหนีอีก <laughs> โอ้ หุยหัวม่วงมากับสาว แฟนเขาปะวะ เขาลงทึกนะเฮียโอเคครับได้ครับผม พี่บันทึกคลิปกับ stream เลยลงโปรแกรม เจอใจก็ยังไม่บอก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูดาวนะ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 
ทวินโดเนทมา สิบ บาท ค่าจกปูนพลาดครับ
โอ้ยขอบคุณครับ พี่คือยาบดาหกเก้าใช่ครับน้อง พี่นี่อะไรยามาดะคุง ต้องยืนแช่เปล่าวะใต้สะพานหลังสอนอมีปูนเยอะไปมาแล้วนี่ สองกองอ่ะใช่ไหม ตอนนี้เราได้กี่กองแล้ววะมีใครนับให้ปะเนี่ย <laughs> มีใครนับให้ปะโอ้มันหมดเลยวะหมดเลยอ่ะหมดเลยไม่มีเลยอ่ะเฮ้ยใครอยู่ในประเทศวะขออนุญาต เอ็ม จี ไอ้ฟาร์มฟาร์มเลเวลให้หน่อยดิอีกพี่อ่ะเห็นปะเข้าเข้าเข้าไอ้เข้า เอฟ เจ็ด หน่อยครับเข้าตีฟาร์มผมหน่อยเร็ว ชื่อว่านอนด้วยอะไรอ่ะ <laughs> โดนแบนนะนี่ เฮ้ยเรารู้เรารู้กันแค่นี้ครับฟาร์มฟาร์มให้หน่อยดิเข้าเข้าตีฟาร์มให้หน่อยดิเร็ว ได้กาชาแล้วนี่ ได้กาชาได้กาชาสิบสองสิบสองโอเคครับอุ้ยสิบสองแล้วว่าทำไมน้อยจังเฮ้ยใครมันเหินอะไรอ่ะ โอ้ แอคเนี่ย นี่ไง มาละ อ่าไม่เกี่ยวกูไปละ <laughs> วิน้ำลาย น้ำลายกระเด็นใส่ไม้อ่ะ วุฒชื่อเล่นหรือชื่อจริงครับ <laughs> ไอชื่อวุฒอ่ะมันเป็นชื่อชื่อชื่อเล่นผมครับ ใช่ใช่ไอที่ชื่อว่าลมลมอ่ะมันชื่อในเกมแต่ส่วนมากคนเรียกวุฒ
พิมพ์โดเนทมา สามสิบบาท ใครน่ารักที่สุดในโลกนี้คะ
ใครน่ารักที่สุดในโลกนี้ อากาเนะครับ อากาเนะจังครับสรุปพี่ชื่ออะไร นั่นดิ ไอพวกจะเล่นเกม FiveM ด้วยกันมันยังไม่เรียกชื่อในเกมผมเลยอ่ะมันยังเรียกว่าวุฒเลยอ่ะทั้งที่ในในประเทศผมก็ตั้งชื่อว่าลม เบียวไม่เบียวไม่ได้ว่ะเพื่อนแม่งเรียกชื่อวุฒ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อละชื่อวุฒดีกว่าสู้ๆครับสู้ๆผมเป็นกำลังใจให้อีพีเราต้องการ สองพัน นะครับตอนนี้ได้มายี่สิบละ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยขอทางหน่อยขอทาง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 เนขอทางเน ขอทางเนเด้อ สมองเบลอ สมองเบลอเมื่อเธอ บอกว่าเลิกกัน อาการโคมากกระทันหัน เขาคันหัวใจวาย อารมณ์ก็ตาย
เม็กโดเนทมา หกสิบบาท อยากเล่นด้วยครับ
มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลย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  อืม เล่น airdrop ให้ดูหน่อยครับ อาวุธกากครับไม่น่าจะไหว เฮ้ยได้ เฮ้ย สวย เล่น โฟคิง เอ็กซ์ ดีหน่อย <laughs> ผมก็เข้าไปเล่นทุกเช้านะเจอผมได้นะครับตอนเช้า ลองไปเล่นหน่อยเว้ย ไม่เอาดีกว่าพักแล้วเรื่อยมา
ได้กี่ถุงแล้วครับพี่
ตกใจบุบเสียงโคตรดังอ่ะได้สิบสี่ครับ
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยแบบนี้เขาจะ ขึ้นมาจับเราเลยเปล่าวะไอคนนี้มันจะเสร็จก่อนเรานะครับเขาจะเป็นคนหนีให้เรา เราก็ชิว เอา เอาแล้วไปแล้ว <laughs> ปูนฟรีฟรี ห้าร้อยเว้ยห้าร้อยเว้ย โอเค let's go เฮ้ยหนุ่มนี้ให้หน่อยดิ ไอ้หนุ่มมันซ่อมรถอยู่อ่ะหนีหน่อยดิหนุ่มหนุ่ม <laughs> อ้าวเอาตั้งแต่เหลี่ยม เฮ้ย มันลงพร้อมกันอีก อีกสี่ลูกว่ะเอาห้าร้อยก่อนนะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
โอ้ย ครับสวัสดีครับ
มาเอากาชามาเอากาชาเมื่อกี้เมื่อกี้ทำคอนเทนต์แกล้งเล่นเฉยๆครับ
หุย
โทษดีนะโทษดีโทษดี
กี่ลูกครับ
อยากได้เท่าไหร่ฮะ
โอเคได้เป็นพันนุนแล้ว
ฮะ โลภมาก็ลามหายนะครับนี่
แล้วแต่แล้ว อุ้ยอืมเอาแล้วแต่ศรัทธาเลยอะ
กระเป๋าแล้วกระเป๋าอะไร
สี่เก้าหนึ่งครับ
นี่ครับโทษทีนะโทษทีโทษทีแกล้งเล่นเฉยๆครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ครับผมครับ กี่ลูกอ่ะ ยี่สิบลูก ครับ ครับ <laughs> มันเป็นกาชาแบบไหนวะกาชาโปรโมทหรือว่ากาชาอะไรนะ อ๋อกาชาสนับสนุน เฮ้ยมนอ่านเม้น คนจังหวัด จังหวัดผมเหรอผมจังหวัดอุบลครับตอนเราไม่มามานี่ไงอย่าเพิ่งทักสิเนี่ยมันหักขวามาเลยนี่เรียบร้อยโดน
บี บี โดเนทมา สิบ บาท จบปูนแถวโรงพักให้ดูหน่อยครับ
เฮ้ย ครบแล้วนะครับครบแล้วนะ ชุดนี้นะครับคือครบแล้วใช่นะครับคือครบครบครบแล้วเด้อครบแล้วเด้อ ครบแล้วนะครับผมครบแล้วนะว่างครบแล้วนะ วิแลกแลกแลก อย่าลั่นเลย บัญชีเดิมเฮีย ผมบอกแล้ว อย่าท้า ฮาลอยอยู่ใส่ฮาลอยอยู่ใส่ ฮาลอยอยู่ใส่ฮาลอยอยู่ใส่